โอเคครับก็เดี๋ยวแนะนำตัวเลยครับ
โอเคค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพลอยชมพูแก้วกำพูลกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าไข่มุกค่ะ หนูอายุ 11 ปีค่ะ
ครับเหมือนเรื่องนี้เราแสดงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้หนูแสดงด้วย
เป็นยังไงครับยากง่ายไหม
สำหรับหนูสบายๆค่ะ
เรามีผลงานก่อนที่จะมาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ไหม
มีค่ะ
เป็นยังไง
หนูมี MV ของตัวเองค่ะ ชื่อว่าเพลงคังถึงจิตคิดถึงจังค่ะ
ก็คือแสดงว่าเรามีประสบการณ์เรื่องชิมลางการเป็นนักร้องมาก่อนเนาะ
ค่ะ
ระหว่างการเป็นนักร้องกับการเป็นนักแสดงอันไหนมีความรู้สึกว่ายากหรือง่ายกว่ากัน
อืม ยากคนละแบบค่ะ แต่ก็ง่ายค่ะ
อย่างภาพยนตร์นี้คือเรื่องแรกเลยเหรอครับ
หนูไม่ได้มาถ่ายครั้งแรกค่ะ
อ๋อมาครั้งแรก
หนูเคยถ่ายหนังเรื่องอื่นด้วย
อยากให้เล่าเรื่องการทำเพลงของนิดนึงเพลงของเราเป็นเพลงประมาณไหนคะเพลงเร็วเพลงช้าสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ย
เพลงประกอบ MV
ค่ะ
ประกอบหนังใช่ไหมคะ
จ้ะ
เพลงประกอบหนังเป็นเพลงช้าๆค่ะ แต่ตรงแรปเป็นตอนที่ต้องมันๆค่ะ
เห็นแล้วเราก็มีซิงเกิลของตัวเองด้วยเนาะ
ใช่ค่ะมี
อันนี้เป็นเพลงแนวไหนคะ
เป็นเพลงแนว In Love ค่ะ
ก็แสดงว่าจะเป็นในเรื่องของความสนุกสนานแล้วก็มีท่าเต้นน่ารักเนาะ
ใช่ค่ะมีค่ะ
อยากฟังท่อนฮุกสักนิดนึงละลองให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้ค่ะร้องให้ฟังใช่ไหม คังจึงจิต มันคิดถึงเธอจังตลอดเวลา แค่อยากจะขอกัน ขออีกนิด แค่คิดก็เขินจัง ไม่เข้าใจไม่มันคิดถึงจัง
โอเคเพลงนี้อันนี้คือเพลงคือปล่อยออกมาแล้ว
โอเคค่ะ ใช่ค่ะ ปล่อยออกมาแล้วค่ะ
ชมได้ทางไหนครับ
ชมได้ที่ Facebook Spotify IG TikTok นะคะ สามารถติดตามหนูได้ที่ เอ๊ะหนูพูดผิด
อ๋อครับ อ่า เพลงนี้เราฟังได้ที่ไหนบ้าง
ก็ ฟังได้ที่ช่องทางไข่มุก Official ค่ะ
เพลงนี้คือปล่อยมานานหรือยังครับ
ปล่อยมาประมาณ2 เดือนแล้วค่ะ
ครับกระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
อะไรนะ
กระแสตอบรับ
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างคนชอบหรือเปล่ามีมาเม้นต์ใน YouTube
ก็มีคนชอบนะคะ แล้วก็มีคนเม้นด้วยค่ะ
ตอนนี้มีแฟนคลับหรือยังครับ
มีแล้วค่ะ
อยากให้ฝากหน่อยค่ะสำหรับเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะถ้าใครที่อยากเข้ามาชมมารับชมได้ยังไงได้บ้างแล้วก็เพลงส่วนตัวของเราใครอยากเข้าไปชมอยากเข้าไปฟังอยากเข้าไปเม้นพูดคุยเพิ่มเติมกับน้องไข่มุกไปได้ช่องทางไหนได้บ้าง
ก็ฝากติดตามเพลงตัวตายตัวแทนด้วยนะคะ เป็นเพลงประกอบหนังเรื่องรถทัวร์ VIP ค่ะ แล้วก็งานนี้นะคะ หนูเต็มที่กับงานนี้มากๆเลยนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ หนังออกพรุ่งนี้แล้วค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะฝากเพลงหน่อยค่ะใครอยากเข้าไปฟังเพลงน้องไข่มุกเข้าไปช่องทางไหนได้บ้าง
เพลงของฝากเพลงครั้งถึงที่ถึงจัง
ฝากเพลงครั้งถึงจิ๊ดคิดถึงจังด้วยนะคะ และก็อย่าลืมติดตามหนูในช่องทางไข่มุก Official ค่ะ